สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ <laughs> Boat test Thailand นะครับ
ครับ
วันนี้คุณเอฟมาทำอะไรครับ
วันนี้เราอยู่ที่มารีน่านะครับ ที่อยุธยานะครับ
โอเค ตอนนี้แม่น้ำกว้างขวางใหญ่โตนะขับเข้าไปดูใกล้มารีน่าหน่อยเด้คุณเอฟ วันนี้เราจะมาเปิดตัว อะไรเนี่ย มารีน่านะครับอยุธยานะครับท่าขึ้นลงเรือที่จอดเรือนะครับ นี่โอเคนี่คุณเอฟนะครับ นี่พี่จุกครับผู้จัดการ bye bye หน่อยพี่ bye bye หน่อย ล่ะผู้จัดการที่นี่ครับ โอเคพวกเราทำงานกัน แบบมืออาชีพแล้วครับ วันนี้เราจะเริ่ม ซ่อมเรือแล้วนะครับ ซ่อมเรือขึ้นลงเรือได้เลยฝากเรือได้ฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มฝากได้แล้วนะครับ
แรมเริ่มฝากได้นะครับแรมเริ่มก็โอเคแล้วเดี๋ยวขับไปดูแรมหน่อยครับ นี่ก็เรือBird of Paradise อะไรนะ
เอออะไรนะซีไลน์นะครับ
ปักษาสวรรค์ Sea Line ครับปักษาสวรรค์ครับ จอดนิ่งอยู่นะฮะพร้อมสำหรับ charter แล้วครับเรือพวกนี้พร้อมแล้วข้างบนเราก็มีครับมีแคมป์ผมได้เข้าใกล้นิดนึงผมจะแคมป์นี่มีแคมป์ด้วยครับมีแคมป์มีที่พักครับ เนี่ยมีข้างในเป็นที่พักเป็นร้านอาหารนะครับนอนได้ครับ ไฮโซมากอันหน้าสุดนี่มีจากุชี่ด้วยนะฮะ
ครับตอนนี้
เป็น car camp ด้วยฮะ
แคมป์ตัวนี้ก็ขึ้นลงได้แล้วนะครับ ตอนนี้น้ำลงสุดนะครับ
นี่น้ำลงสุดๆแล้วนะฮะเรือ23ฟุตสบายๆนะฮะ
23 29 29วันนะ29ลงไปก็ปกตินะครับ
โอเค 29ฟุตก็ลงสบายนะขนาดน้ำลงสุดนะฮะที่อื่นจะลำบากได้นะ โอเคนะครับ แม่น้ำกว้างขวางใหญ่โตนะครับ อยู่ใกล้วัดพนัญเชิง
ทัศนียภาพสวยนะครับ
โอเคเนี่ยอยู่ใกล้คานเรือศรีเจริญพวกนี้วิวดีมากนะผักตบไม่มีด้วยครับ
แล้วก็
เชิญนะฮะ โอเคคุณเอฟเป็นไงบ้าง
ครับก็ฝากแรมไว้หน่อยนะครับ
<laughs> ฝากแล้วไม่หน่อยนะครับ
ครับตัวนี้แรมมันกว้าง6 เมตรใช่ไหมครับเรือใหญ่
กว้าง9 เมตรครับ
9 เมตรนะ
ครับ9 เมตรครับขึ้นลงสบายครับเรือใหญ่35ฟุตผมเราเป้าหมายก็คือเรือใหญ่ประมาณ35ฟุตอ่ะบวกลบนะครับขึ้นลงได้ เราก็ทำไว้สำหรับ ต้อนรับนาชาวเรือทุกท่านนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะขึ้นมาขึ้นลงหรือว่ามา service นะครับอนาคตพวกเราจะ service ให้ด้วยนะครับแล้วมีร้านอาหารมีที่พักเชิญนะฮะ
มีน้ำมันนะครับก็เดี๋ยว
เรือยอชต์ขนาดใหญ่มาจอดได้ครับมีน้ำมัน ดีเซลเบนซินนะครับมีไว้บริการนะครับเร็วๆนี้นะครับมาได้เลยฮะใช่เอาตอนนี้แจ้งมาก่อนได้ล่วงหน้านะครับเราสามารถทำ น้ำมันมาให้ได้ไม่ต้องนำน้ำมันมาจาก กรุงเทพนะครับ
บ้านนะครับไม่ต้องแบกมาจากกรุงเทพ
ไม่ต้องแบกมาเยอะแยะนะครับที่นี่แจ้งมาเลยนะครับ <laughs> โอเคครับคุณเอฟมีอะไร
ครับก็ฝากด้วยนะครับก็เป็นมารีน่าน้องใหม่นะครับก็ช่วงเดือนแรกๆก็อาจจะขึ้นลงฟรีกันก่อนนะครับพี่ให้ทดลองใช้
ฝากแล้วนะ เดือนสำหรับเดือนแรกนี้ครับเราจะให้ขึ้นลงฟรีเลยนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยครับ
ครับ
ถึงจะคิดก็ถูกมากนะครับแม้กระทั่งค่าฝากเราจะถูกกว่าที่อื่นนะฮะฟุตไม่เกิน100 บาทประมาณนั้นนะไม่เกิน100 บาทครับฮะค่าขึ้นลงก็ถูกมากครับฮะเชิญนะฮะเดี๋ยวกำลังทำหลังคาที่จอดเรือนะครับ โอเคครับคุณเอฟวันนี้เราไม่มีอะไรนะมีแค่นี้ก่อนนะคุณเอฟครับผมก็อยู่นะฮะไม่ใช่ไม่อยู่โอัเคครับครับสวัสดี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 ครับ
ครับ คร บ สวัสดีครับสวัสดีครับ